ใครโทรมาคะเนี่ย
อุ๋งอิ๋งโทรมาค่ะ
เฮ้ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโทรมาหาน้องเพลง
สวัสดีค่ะ
มีหูฟังบ่ล่ะมีหูฟังบ่
แม่นค่ะเป็นไข่ค่ะ ขอบคุณค่ะ คือกันเด้อ ยังก็จ้า แม่ค่ะเจ้าได้ค่ะเจ้าได้ค่ะ จ้าคือกันเด้อคือกันเด้อค่ะ
คือสวยแท้มื้อนี้คือสวยแท้ วันนี้เรียนที่ไหนอ่ะ มื้อนี้เรียน สิงห์บุรี เลิศ มื้อนี้น้องไข่มื้อนี้น้องไข่ มาสอนน้องเพลงร้องเพลงในเร็ว เออ มือเอื้อนอันตอนยังเว้นอ่ะโทษยังเว้นแหนมยังได้ยินยังมาขึ้นไม่ค่อยได้ยินปะเดมันเสียงดัง อีหยังป่ะ ฟังสิลูก
ว่าได้ยินจ้า
เอา หนูไม่มีหูฟังเหรอลูกมีหูฟังไหม
ไม่ค่ะ
เอาเราฟังเพลงยังไง
หนูเอาไปบ้านไปห้องบ้าน
บอก หนูฟังสิลูกหนูฟังสิ
อ๋อได้ยินว่าเก่งแล้วเก่งมาก
อ๋อเดี๋ยวน้องก็เก่งน้องก็จะเก่งตามพี่อุ๋งอิงนั่นแหละ
พี่จังไหนมู่กัน
เอามูกันตีซ้ำกันตี ข้าสันข้าผูกเสื้อแล้วกันเด้อลูกเด้อ
คือกันจ้าเด้อ
ถ่ายรูปเนี้ยแคบรูปเนี้ยแคบรูปเนี้ย เอาหนูขึ้นมาถ่ายลูกหนูขึ้นมากดถ่าย
เอา น้องอีกใครเอาแม่มาค่ะแม่
เลิศ เลิศเลิศเลิศ อุ๋งอิงน่ารักมาก ทานแม่เนี่ยทานแม่เนี่ยนะ
น้องโอเค เก่งมากเล ยค่ะเก่งมากๆเลยค่ะแม่ดีใจน้ำเด้อ
มือนเท่าไม่เด้อมือนเท่าไม่นะลูกเด้อมันจะได้ยินเด้อมือนเท่าไม่เนาะ
ขอบคุณที่โทรมานะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า
เป็นยังไงดีใจอยู่บ่ลูกอุ๋งอิงโทรหา
แม่ค่ะดีใจค่ะอุ้งโทรหาและกะพ่อแม่กำลังใจกันและกันค่ะ
อ๋ออุ๋งอิงโทรมาให้กำลังใจหนู
แม่นค่ะ
หนูบ่สบายมื้อนี้พี่อุ๋งอิงก็เลยโทรมาให้กำลังใจ
แม่นค่ะ
เบิ่งรอพี่น้องเล็กน้อย
แม่นค่ะได้หน่อยกับแบบ บอกค่ะแบบเป็นหมู่กันให้กำลังใจกันแต่ว่า FC กะ
ดีใจบ่ดีใจบ่เอา
ดีใจค่ะอุ้งอิงโทรมาหา
ตกใจตกใจอยู่บ่ลูก
แม่นค่ะแต่ว่าอุ้งอิงโทรมาด้วยว่าคุณเตอคุณเตออุ้งอิงโทรมาหา
เออไอ้กระตื่นเต้นคือกันนี่ยังวะ
แม่นค่ะ
ดีใจร้ายนะครับพี่น้อง
ขอบคุณน้องอิงนะคะ ขอบคุณค่ะ